สวัสดีค่ะ Aksorn Learn แล้ววันนี้นะคะอยู่กับครูหมงนะคะ วันนี้นะคะครูหมงนะคะก็จะมาสอนเรื่องจิตรกรรมไทย เอาละค่ะ เรามาดูกันก่อนว่าจิตรกรรมไทยคืออะไรนะคะ เด็กๆนะคะ จิตรกรรมไทยเนี่ยก็คือวิจิตรศิลป์ที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีการละเล่นของคนไทยตั้งแต่อดีตค่ะ โดยจิตรกรรมไทยนะคะก็จะแบ่งได้เป็น2อย่างค่ะ ก็คือจิตรกรรมไทยแบบประเพณี แล้วก็จิตรกรรมไทยแบบร่วมสมัยค่ะ เรามาเริ่มที่จิตรกรรมไทยแบบประเพณีนะคะ จิตรกรรมไทยแบบประเพณีนะคะ ก็จะมีความอ่อนโยน ละเมียดละไมประณีต นิยมเขียนโดยบนฝาผนังอุโบสถ สมุดไทย เขียนด้วยสีฝุ่น อาจจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับวิถีชีวิตพระพุทธศาสนาไตรภูมิ แล้วก็วรรณคดีค่ะ และต่อไปนะคะก็คือจิตรกรรมไทยร่วมสมัย ก็คือศิลปะที่ได้รับการพัฒนาให้มีเนื้อหาหลากหลายมากยิ่งขึ้น อาจจะแสดงออกถึงคุณค่าความเป็นไทย โดยเนื้อหาเนี่ยอาจจะแบบไม่จำเป็นจะต้องตามไปตามพระพุทธศาสนาเพียงอย่างเดียวค่ะ อาจจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับขึ้นอยู่กับศิลปินแต่ละคน จึงทำให้จิตรกรรมไทยแบบร่วมสมัยเนี่ยมีรูปแบบที่ไม่ตายตัวค่ะ และส่วนสำคัญของจิตรกรรมไทยทั้งหมดเลยนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือลายไทยค่ะ ลายไทยนะคะเป็นส่วนประกอบของภาพจิตรกรรมไทย โดยเกิดจากการนำรูปร่างของธรรมชาติ สิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยมาปรับหรือว่ามาดัดแปลงให้เป็นลายไทยนั่นเองค่ะ เช่นลายกระจัง ลายประจำยาม หรือว่ารูปแบบที่มาจากความเชื่อและคตินิยมค่ะ เอาละค่ะ นักเรียนคะ วันนี้นะคะ ครูหมูนะคะ ก็นำลายไทย 3 แบบพื้นฐานเลยเนี่ยที่นักเรียนควรรู้นะคะ มาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกัน ก็คือลายกระหนก ลายกระจัง แล้วก็ลายประจำยามค่ะ ลายกระหนกนะคะ ก็จะมีรูปแบบหลากหลายมากเลยค่ะ ลายกระจังนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลย ก็คือได้มาจากดอกบัวตาอ้อย หรือฟันปลาค่ะ ลายประจำยามนะคะ ได้มาจากดอกสีทิศลูกจันทร์ประมาณนั้นค่ะ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าการฝึกวาดภาพลายไทยนะคะ ดียังไงหรือว่ามีประโยชน์ยังไงหนึ่งเลยเนี่ยก็คือช่วยฝึกสมาธิของนักเรียนค่ะ เนื่องจากการวาดภาพลายไทยนะคะ จะต้องเป็นสิ่งที่ใช้ความละเอียดและก็ความแม่นยำมากๆ ในการจะต้องวาดให้เขาเป๊ะค่ะ 2 ก็คือการสังเกตลวดลายธรรมชาติค่ะ 3 เลยก็คือทักษะการควบคุมดินสอและพู่กัน เนื่องจากลายไทยนะคะ เป็นลายที่มีความละเอียดค่ะการควบคุมดินสอแล้วก็พู่กันนะคะ เมื่อทำไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพหรือว่าสเก็ตภาพร่างภาพได้ดีขึ้นค่ะ 4 นะคะก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมไทยค่ะ เนื่องจากลายไทยนะคะ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณมากๆนะคะ จึงทำให้มีคุณค่าในการศึกษาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยค่ะ 5 ก็คือการประยุกต์ใช้ในการออกแบบอื่นๆค่ะ นักเรียนนะคะอาจจะนำเอาลายไทยนะคะ ไปประยุกต์ใช้ออกแบบโลโก้สินค้า หรือว่าอาจจะประยุกต์ใช้ในการออกแบบ ตัวการ์ตูนหรือว่าตัวละครอะไรแบบนี้ก็ยังได้ค่ะ เอาละค่ะนักเรียนถึงขั้นตอนศิลปะปฏิบัติกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาสอนขั้นตอนการวาดลายกระหนก 3 ตัว แล้วก็ขั้นตอนการประยุกต์ใช้นะคะว่าลายกระหนกของเราเนี่ยจากแบบเดิมเนี่ยพอประยุกต์แล้วจะมีแบบใหม่ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะค่ะเอาละค่ะนักเรียนมาสู่ขั้นตอนปฏิบัติกันบ้างนะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาสอนเรื่องขั้นตอนการวาดลายกระหนกเนาะมาดูอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์ก็จะมียางลบดินสอ ปากกาดำกระดาษ จะเห็นได้ว่ากระดาษของคุณครูนั้นนะคะ แบ่งช่องเรียบร้อย ช่องเนี่ยให้เป็น 8 ช่องดูตรง 8 ช่องนี้เป็นหลักนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะดูตรง 8 ช่องนี้เป็นหลักนะคะ โดยจะแบ่งให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลังจากนั้นเนี่ยเราขีดเส้นให้เขาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ก็จะเป็น2 คูณ 4 นั่นเองนะคะ เรามาดูองค์ประกอบของกระหนก วันนี้นะคะเราจะมาวาดกระหนก 3 ตัว ตัวเหงากาบและตัวยอด ครบถ้วนกระบวนความเดี๋ยวเรามาลองวาดกันเลย ขั้นแรกนะคะให้เริ่มจากตรงฐานครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของฐานลากขึ้นไปจนถึงช่องตรงกลาง หลังจากนั้นเราวน วาดทีละตัวนะคะ เราจะวาดตัวเหงากันก่อน ตัวถัดไปกาบนะคะ ก็จะอยู่หลังตัวเหงา ปลายย่ออยู่ที่ช่องที่2ม้วนโค้งลงมา แบบนี้ ตัวถัดไปเป็นตัวยอด ให้วาดเป็นตัวตัวนะคะกระหนก เดี๋ยวคุณครูนะคะก็จะมาสอนการบาก เราวาดเข้ามาแล้วตวัดออก ถ้าบากแบบนี้อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ อันนี้ผิดนะ ต้องมีความอ่อนช้อยโค้งเข้ามา นักเรียนอาจจะใช้การฝึกฝนบ่อยๆ เดี๋ยวจะชินมือไปเองนะคะ บากเข้าบากออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะต้องขอตัวไปทำบากอย่างนี้ให้เสร็จก่อนนะ นักเรียนก็อย่าลืมที่จะต้องบากให้มีความอ่อนช้อยนะคะ โอเคค่ะ ภาพที่เสร็จแล้วก็บากเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้สังเกตได้ว่าก็จะมีความอ่อนช้อย อันนี้เป็นยอดกระหนกเปลวนะคะ ยอดกระหนกเปลว แต่ว่าเป็นกระหนก3ตัวเหมือนเดิม จะมีความอ่อนช้อยโค้งมนนะคะ นักเรียนเนี่ยที่ยัง ทำเรื่องบากไม่ได้หรือว่าทำเรื่องความอ่อนช้อยไม่ได้ต้องฝึกฝนแล้วก็หมั่นปฏิบัติบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะชินมือไปเองเนาะ เรามาเริ่มทำกระหนกแบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวขั้นถัดไปเนี่ยคุณครูก็จะทำในสิ่งที่ advance มากกว่าขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือการประยุกต์กระหนกกับสิ่งที่เราชอบดูน่าสนใจใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยจะนำลายกระหนกที่เป็นลายไทยดั้งเดิมเนี่ยมาผสมกับสิ่งใหม่หรือว่าสิ่งที่เราชื่นชอบได้ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะค่ะ ขั้นตอนการประยุกต์ลายกระหนกนะคะ คือขั้นแรกเลยวาดกระหนก3ตัวขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเนี่ยให้ใส่ลายอะไรก็ได้ที่นักเรียนชื่นชอบ วันนี้ธีมในครูหม่งเนี่ยก็จะมาเป็น ลายของดอกไม้ครูหม่งก็จะใส่ดอกไม้ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะวาดตรงนอกเหนือจากนี้เนี่ยให้มันเปลี่ยนรูปร่างจากกระหนกอันนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องวาดให้อยู่ภายในรูปลักษณ์ของกระหนกนะ หลายๆคนนะคะอาจจะใช้เป็น รูปแมวหรือว่ารูปสัตว์ต่างๆได้นะคะ เราก็วาดเขาให้ตาม curve อย่างนี้ไปเนาะ ตรงนี้ครูหมูก็จะทำเป็นลายดอกไม้เล็กๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างจินตนาการนะคะ แล้วก็เป็นการประยุกต์ลายไทยให้มีความทันสมัยด้วยเนาะ นักเรียนนะคะอาจจะเอาไปออกแบบในการออกแบบสินค้าก็ได้ เดี๋ยวครูหมูนะคะต้องขอตัวไปทำงานอันนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่าลายประยุกต์ของครูหมูเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนค่ะ เอาละค่ะ ลายกนกที่ครูหม่งประยุกต์นะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้เลยเนาะครูหม่งนะคะก็จะใช้ความงามของดอกไม้ใบไม้นะคะรอยหยักของใบไม้อันนี้นะคะทำเป็นเหมือนบากไว้ จะทำให้เกิดความอ่อนช้อยนะคะ นักเรียนนะคะก็สามารถไปประยุกต์ แล้วก็นำไปใช้กับงานต่างๆได้นะคะ อาจจะใช้เป็นรูปสัตว์ที่นักเรียนชื่นชอบ แล้วก็นำมาโค้งหรือว่าดัดแปลงให้เกิดมาเป็นลายกนกค่ะ เอาละค่ะนักเรียน ลายกนกของนักเรียนเสร็จหรือยังคะทำตามขั้นตอนกันถูกต้องหรือเปล่า ลายกนกของคุณครูนะคะ ก็จะมีกระหนก3ตัวแล้วก็กระหนกประยุกต์ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education